ฟ้าปรากฏตัวข้างในชุดที่ดูแปลกตา ทีละนิดทีละนิด และเสี้ยวเวลาที่ผมมองเห็นเริ่มสังหรณ์ใจ ว่าชีวิตผมไม่เหมือนเดิมอีก ฟ้าใช้มือของเธอจับเจ้าตัวประหลาด เดี๋ยวก่อนนะแมวบังจอ <laughs> มับ ลิจะทำอะไรนะลิ เจ้าตัวประหลาดสีชมพูโวยวาย ฟ้าไม่ตอบคำถามนั่น ถุงมือระดับ10ฟ้าพูดด้วยน้ำเสียงเบื่อหน่าย ไม่เอานะลิ ผลักออก ลิฝากไว้ก่อนนะลิ เจ้าตัวประหลาดนั่นถูกผลักออกไปด้วยความ แรงที่มองไม่เห็นกระเด็นออกไป หายลับไปในความมืด ฟ้ายืนมอง อยู่แบบนั้น จนเธอแน่ใจว่าเจ้าตัวประหลาดนั้นจะไม่กลับมาอีก เอาล่ะทีนี้จะทำไงต่อไปดี ลองเรียกฟ้ากับยืนนั่งงงลองเรียกฟ้าดู ฟ้า อะไรเหรอครับพี่ นี่มันเรื่องอะไรกันอะ เรื่องอะไรเหรอคะ ฟ้ายังแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ทั้งที่ยังใส่เสื้อแปลกๆอยู่นั่น ก็เจ้าตัวตรงตัวนั่นแล้วก็ ฟ้าไม่เห็นเข้าใจเลยว่าพี่ปัด จะบอกอะไรฟ้า เสื้อผ้าตอนนั้นเองเสื้อผ้าของฟ้าก็ค่อยเปลี่ยนรูปไป มาเปลี่ยนเสื้อเอาตอนนี้มันสายไปแล้วละมั้งฟ้า ไม่สิหรือว่าจะให้เธอเรียก เธอว่านางฟ้า พี่รู้เหรอคะฟ้า ผมพยักหน้า ฟ้าคงยอมให้เกิดเรื่องแบบนั้นไม่ได้หรอก อ๋อที่ความจำไม่ดีโดน <laughs> ต่อยบ่อยบทที่หนึ่งครับผมนางฟ้าครับ อ๋อเพิ่งจะผ่านบทนำ นึกเมื่อกี้นึกว่าเป็นเพลงปิดนะครับผม บันทึก เล่นต่อ ปรับแต่ง ซ่อน ออก ถ้าเราบันทึก อ๋อ อ้าวบันทึกยังไง แล้วไงไม่มีหลายสล็อตเนี่ยฮะ โหดเลือกช่อง Enter เหรอ ไปปรับอ่ะ ไม่เห็นบันทึกได้เลย เจ้าแมวลงไปก่อนนะ โปรดเลือกช่อง แล้วกดบันทึกอ๋อ โอเค เข้าใจ3 วันก่อนที่อนุสาวรีย์ชัย ความทรงจำในวันนั้น วันที่ชะตากรรมของผมต้องเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ผมออกไปเรียนตามปกติ แต่ต้องกลับมาติดฝนที่อนุสาวรีย์ชัยแบบนี้ โดยไม่มีท่าทีว่าจะหยุดลงง่ายๆ ผมได้แค่คอย ด้วยหวังว่าฝน อีกไม่นานฝนจะหยุดลง เอ๊ะว้าวว้า เสียงผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาตามร้านค้า ฟังดูเหมือนเธอนั้นกำลังลำบากอยู่ ว้าวว้าเสียงอีกแล้วเหรอเนี่ย ควรจะเข้าไปช่วยดีหรือไม่ ผมพยายามคิด นิ่งดูดายเหมือนคนอื่น เดือดร้อนมันก็คือการแล้งน้ำใจ ยุ่งเข้าไปในเรื่องที่ไม่ใช่ธุระ คือการเสือกไม่เข้าเรื่อง นี่เป็นเวลาที่ผมต้องตัดสินใจให้เด็ดขาด ไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายเป็นเพศตรงข้าม ไม่ใช่ว่าผมอยากจะเป็นคนดี เพราะว่าผม กำลังทำสิ่งที่มนุษย์ควรจะทำ หันกลับไปมองเจ้าของเสียงนั้น วันที่1เป็นวันอ๋อย้อนเวลานะครับผมนะ ย้อนเวลากลับมาช่วงที่ก่อนเกมจะเริ่มครับผม ว้ามันเสียงไหนกันนะ เด็กสาวแต่งตัวประหลาดและพูดบ่นคนเดียว ผมก็ค่อยเดินเข้าไปหาเธออย่างช้าๆแย่ล่ะ เสียมากซะเลยสิทำไงดีว่า สังเกตเห็นว่าเธอกำลังยุ่งกับอะไรบางอย่างอยู่ คล้ายกับกล่องสีดำ คำพูดกับเธอของเธอ เดาว่าเจ้ากล่องนั้นคงจะเสียและเธอพยายามซ่อมมันเองอย่างแน่นอน มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ ผมเลือกใช้คำสุภาพเสนอตัวเข้าช่วยเหลือ ตัวจ่ายประจุหรือแบตเตอรี่นะ เหมือนกับว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ยินเสียงที่ผมพูด เธออาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ว่าผมกำลังสื่อสารกับเธออยู่ คุณครับ มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ ผมลองเรียกเธออีกครั้งหนึ่ง ถ้าทางจะใช้เวลากว่าที่คิดนะว่า ผมว่านะไอ้ปาดเนี่ย มองเห็นฟ้านะผมนะ จริงๆคือเป็นนางฟ้าครับผม คนอื่นมองไม่เห็นนะฮะ ชัวร์เลย แล้วก็ไอ้ฟ้าเนี่ยก็ไม่คิดว่าไอ้ปาดจะมองเห็นนะฮะ ก็เลยไม่ตอบกลับนะครับผม เป็นอย่างนี้ฮะ แล้วก็ต้องทำให้ความทรงจำน่าจะเปลี่ยนแปลงความทรงจำหรือเปล่านะฮะ ว่าไอ้ฟ้าเนี่ยเป็นน้องสาว มีความเป็นไปได้ นี่คือการเดาเนื้อเรื่องฮะ อ่ะ ถ้าทางจะต้องใช้เวลากว่าที่คิดนะ ผมเริ่มหงุดหงิด นิดหน่อยที่ฝั่งตรงข้ามเมิน ใน คิดในแง่ดี เธออาจกำลังยุ่งจนไม่มีเวลาสนใจสิ่งรอบๆตัวเธอก็ได้ เอาละผมจะลองเรียกเธออีกครั้งหนึ่ง คุณครับ ให้ผมช่วยดูเจ้ากล่องนั่นให้ไหม ดูเหมือนเขาพูดกับเราเลยนะ แต่ว่าเป็นไปไม่ได้หรอกมั้ง เสี้ยววินาทีนั้นผมรู้ตัวทันทีเลยว่า ผมกำลังเจอกับอะไรอยู่ เป็นครั้งแรกที่ผมเจอพวกนั้นในสภาพแบบนี้ ตั้งแต่เด็กๆแล้วผมมีความสามารถในการมองเห็น สิ่งที่ไม่สมควรจะมองเห็น รีบถอยไปก่อนฝ่ายนั้นจะรู้ตัวดีกว่า ผมคิดในใจ ผมก็ค่อยก้าวถอยไปทีละก้าว ทีละก้าว ทีละก้าว อย่างช้าๆ หรือว่าบางที อยู่ดีๆเด็กสาวประหลาดคนนั้นก็ลุกขึ้นมา นิ่งไว้ นิ่งไว้ ผมบอกกับตัวเอง สายไปแล้วกันบ้างที่ผมจะปฏิเสธว่าผมรับรู้และมองเห็นเธอ หรือว่าเขาจะมองเห็นเราจริงๆนะ เธอพูดกับตัวเอง ผมแกล้งทำ มองทะลุผ่านตัวเธอไป วิธีนี้มักจะได้ผลเสมอ นี่ มองเห็นเราหรือเปล่าคะ อือหือ เธอยื่นหน้าไปใกล้ผมทำให้รู้สึกตกใจเล็กน้อย แต่นี้ผมขอ save ก่อน ส่งน้องไปโรงพยาบาลก่อนแล้วกันนะ โอเค โอเคนะผม ตอนนี้ผมไปส่งน้องไปโรงพยาบาลนะ กลับมาแล้วครับผมนะ มาเล่นต่อนะ โอเค Return อ้าว เล่นต่อ อ๋อ โหลด <laughs> เธอยื่นหน้ามาใกล้ๆทำให้ผมรู้สึกตกใจเล็กน้อยนะครับผม ภาวนาให้เธอไม่สังเกตเห็นว่ามันผิดปกติสักทีเถอะ มองเห็นจริงๆสินะ ไม่เห็นไม่เห็น ผมตอบกับตัวเองในใจ โชคดีจัง ไม่นึกว่าจะโชคดีได้เจอกับพวกดัดแปะ อ้าว เสี้ยวพริบตานั่นเอง ผมสังเกตเห็นวัตถุสีชมพูพุ่งตรงเข้ากระแทกกับเด็กสาว แรงกระแทกนั้นส่งผลให้เธอกระเด็นกลิ้งไปหลายเมตร เจ้าวัตถุสีชมพูประหลาดนั่นลอยอยู่ตรงหน้าผม ดูเหมือนว่าจะเจอของดีเข้าให้โดยบังเอิญสิแล้วนะริ ดูเหมือนว่ามันพยายามสื่อสารกับผม ไงล่ะเจ้ามนุษย์ กลัวข้าจะทำอะไรไม่ถูกเลยละสิลิ กลัว ใครกลัวเจ้าตัวกลมๆ <laughs> กลัวเจ้าตัวกลมๆเหมือนลูกบอลหน้าตาปัญญาอ่อนแบบนี้กัน ริเอาละเชื่อฟังข้าซีดี แล้วเจ้าจะไม่เจ็บตัวนะริ เด็กสาวคนนั้นลุกขึ้นมาตรงหน้า นะแล้วเข้ามาด้านหลังของเจ้าตัวสีชมพูประหลาดอย่างเงียบๆ <laughs> ฉากที่ทำไม่เสร็จ ก <laughs> ลายเป็น 2D เธอเอื้อมมือเข้าไปอย่างช้าๆหมับ รีเจ้าตัวประหลาดสีชมพูร้องด้วยความประหลาดใจ ถุงมือระดับ10ผลักออก รีกล้ามากนะที่มาทำร้ายอ้าวอะไรนะอ้าวกล้ามากนะที่มาทำร้ายนางฟ้าซ่อมบำรุง ขอโทษนะ มันเป็นปัญหาทางเทคนิคเล็กหน่อย ปัญหาทางเทคนิคเหมือนจะอธิบายอะไรได้ดีเลยล่ะ ผมพยายามตั้งสตินะสติ แล้วสลัดหลุดออกไปให้ได้ แล้วก็โชคก็เข้าข้างผม รถประจำทางที่ผมมานั่งไปมหาลัยได้จอดเทียบท่าพอดี ผมไม่ลังเลรีบขึ้นรถประจำทาง วันที่1อยู่นะครับผม ในไม่กี่อึดใจต่อมาผมก็ถึงหน้ามหาลัย ทิ้งไว้แต่ความวุ่นวายด้านหลัง ผมยังคงรู้สึกในใจ นะสงสัยเล็กน้อยเกี่ยวกับเหตุการณ์เมื่อครู่นี้ หลายอย่างเข้ามาและหายไปจนผมตั้งตัวไม่ติด แต่เอาเถอะไหนๆผมก็หนีมันพ้นแล้ว ชั่ววูบหนึ่งผมกำลังเดินทาง นะแล้วได้ยินเสียง นี่คุณคะ เสียงของผู้หญิงคนหนึ่งตะโกนมาจากที่สูง ผมอด ไม่ได้ที่จะแหงนมองดู นางฟ้าจริงๆด้วย ภาพที่ผมเห็นคือร่างของเด็กสาวประหลาดเมื่อครู่ กำลังลอยอยู่กลางอากาศ ด้านหลังเธอมีปีกสีขาว ร่างของเด็กสาวประหลาดนั้นค่อยๆลอยต่ำลง ราวกับต้องมนต์ ผมไม่อาจจะละสายตาไปจากเธอได้ ปีกสีขาวสว่างของเธอเตือนให้ผมนึกถึงเทพนิยาย นางฟ้า ร่างของเธอค่อยๆล่อนลงอย่างช้าๆตรงหน้าผม ในไม่กี่อึดใจต่อมาเท้าของเธอสัมผัสกับพื้น นึกว่าจะตามไม่ทัน แล้วซะแล้วสิ ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะ สำหรับเรื่องขัดข้องเมื่อครู่ ไม่ต้องขอโทษหรอก ผมกำลังจะหนี จริงสิ ต้องล็อกระบบเคลื่อนไหวกันหนีก่อน 402 ร้องขอการหยุดระบบ รหัสเครื่อง 198402011031 เด็กสาวคนนั้นพึมพำอะไรบางอย่าง ได้โอกาสหนีล่ะ เกิดอะไรขึ้นกัน ทำไมขาของผมไม่ยอมขยับ ไม่ต้องตกใจไปหรอกนะ ตอนนี้ระบบส่วนใหญ่ของคุณ ถูกอะไรเนี่ย ถูกทางเบื้องบนล็อกเอาไว้แล้ว เบื้องบน เอาละค่ะ ต่อไปเป็นข้อความจากระบบชะตากรรม แจ้งให้เครื่องประเภท2 หมายเลข 198402011031 ตั้งแต่ประกาศนี้ นางฟ้าซ่อมบำรุงหมายเลขเครื่อง 4002 จะต้องทำการอารักขาท่านจนกว่านางฟ้าธุรกรรมหมายเลข 108 จะเข้าถึงและดำเนินการปลดระบบดัดแปลงออก และพันธสัญญานี้จะส่งผลจนกว่าจะบรรลุเงื่อนไข ระบบชะตากรรม บันทึก ก่อนที่จะเริ่มพันธสัญญา มีคำถามอะไรหรือเปล่าคะ คำถามเหรอ แน่นอนผมต้องมีแน่ พันธสัญญาอะไรกัน พันธสัญญาคือพันธสัญญายังไงล่ะ เอาละไม่มีคำถามแล้วอะไรแล้วหรือไม่ อะไรกันแม่คุณ ต่อไปจะเริ่มระบบการชำแหละและปรับปรุงความทรงจำแล้วนะคะ ฮะ ยิ้มสิยิ้ม ความทรงจำของผม มีถึงแค่ตรงนี้ ก่อนที่ทุกอย่างจะดำมืดและไม่เหลืออะไรอีก อ๋อ ดูเหมือนจะมีอะไรผิดพลาดนะ เสียงของฟ้าดังขึ้นท่ามกลางความมืด แย่ละ ขืน ล้างความทรงจำไปมากกว่านี้มีหวังแกนกลาง ฟ้ากำลังพูดอะไรอยู่นะ สงสัยจะต้องปล่อยเลยตามเลยล่ะ นี่คุณตื่นสิคะคุณ ฟ้าพูดแปลกไปจากทุกที ท่าทางต้องกระตุ้นให้แรงกว่านี้ อ่ะผมรู้สึกได้ผลความเจ็บปวดที่แผ่ซ่ามาจากทุกทิศทาง วันที่4ผม อรุณสวัสดิ์ค่ะ อันนี้คือเป็นวันที่4นะผมนะ เรื่องราวเมื่อกี้เกิดขึ้นในวันที่1แล้ววันที่2กับ3เราไปมหาลัย นะฮะ นี่คือกระโดด ข้ามมาวันที่4ต่อจาก ที่เราเจอไอตัวสีชมพูเนาะโอเค ฮะฟ้าทักทายผมแปลกๆอรุณสวัสดิ์ผมตอบ บรรยากาศที่นี่คุ้นๆตาผม นี่กำลังอยู่บ้านนี่นา ทำไมฟ้า ต้องขอประทานโทษด้วยจริงๆนะคะ ขอโทษเหรอนั่นสิ ขอโทษผมเรื่องอะไรกันอ่ะ ชั่ววูบหนึ่งผมสังเกตเห็นเสื้อผ้าของฟ้าใส่ดูแปลกๆ แต่ก็คุ้นตาอย่างน่าประหลาด ดูเหมือนว่า คือฟ้ามีเรื่องสารภาพนะสารภาพหรอ คือจะว่ายังไงดีล่ะคือความจริงแล้ว มัน ฟ้ามีชื่อว่าแดง ฟ้าทำเงินพี่หายไป 2,000 ฟ้าไม่ใช่ผู้หญิง ฟ้าไม่ใช่ผู้หญิง ฟ้า ไม่จริงใช่ไหม ฟ้าเข้าใจค่ะความจริงคือความจริง ไม่นะ ผมยอมรับไม่ได้อยู่ๆผมเพิ่งรู้ว่าผมมีน้องชายเนี่ยไม่ใช่น้องสาว แถมมันชอบแต่งหญิงซะด้วย พี่คะฟ้ายังเป็นฟ้าอยู่ ใช่ฟ้ายังคงเป็นน้องพี่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็เถอะ <laughs> เออพี่ขอโทษนะฟ้าพูดต่อเถอะ ก็ได้ก็ได้ก็ได้ สัญญานะว่าจะไม่ขัดฟ้าอีก ผมพยักหน้า ฟ้าเป็นนางฟ้าค่ะ ฟ้าบอกว่า อย่าบอกว่านะใคร ฟ้าแสดงอาการโกรธขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด โอเคไม่ขัดกล้องก็ได้ผมบอกกับตัวเอง ฟ้านางฟ้าซ่อมบำรุงหมายเลขเครื่อง402ประโยชน์นี้คุ้นๆแฮะ นางฟ้าซ่อมบำรุง ใช่เลย ตรงเพง ความทรงจำผมไหลย้อนกลับมาอย่างรวดเร็ว เด็กสาวประหลาดที่ผมเจอเมื่อหลายวันก่อน ฟ้าต้องขอโทษจริงๆนะ ที่แอบดัดแปลงความทรงจำของพี่ ดัดแปลงความทรงจำ แบบนี้นี่เอง และฟ้าขอโทษด้วยที่ไม่อาจดัดแปลงความทรงจำได้อีก เนื่องจากเป็นผล เพราะฟ้าดัดแปลงความทรงจำพี่หลายครั้งไปหน่อย มันก็เลย คือจะว่ายังไงล่ะ เพราะว่าฟ้าดัดแปลงไม่ได้อีกแล้วล่ะ ง่ายดีนะ ผมรู้สึกว่าเหมือนตัวเองเป็นสิ่งของอะไรบางอย่าง ความจริงนี้ นะ ความจริงนี้ยากที่จะยอมรับ แต่หลังจากผ่านเรื่องราวต่างๆ ผมก็ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วล่ะ ดังนั้นปัจจุบันฟ้าจึงจำเป็นต้องขอความร่วมมือกับพี่ ไม่สิ คุณปาด เราจำเป็นต้องขอความร่วมมือจากคุณ ขอให้ใช้ชีวิตตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วยนะคะ นะควรจะบอกกับตัวเองกับเจ้าตัวกลมๆสีชมพูนั้นมากกว่านะผมคิด ฮะ ถ้ามีคำถามอะไร ฟ้าขอตัวไปลาดตระเวนให้แน่ใจว่าละแวกนี้ปลอดภัยก่อนนะคะ ฟ้าเดินออกไปข้างนอกอย่างรวดเร็ว กลับสู่ความเงียบสงบอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีแต่เรื่องวุ่นวายเต็มไปหมด ผมรู้สึกเหนื่อยและล้ากับมัน ผมขึ้นไปนอนดีกว่า นอนอีกแล้วเหรอ ห้องนอนอันแสนรักของผม เอนตัวลงนอนบนเตียง เหนื่อยเกินกว่าจะทำอะไรอีก ดวงตาของผมก็ค่อยปิดลงอย่างช้าๆ ในที่สุดผมก็หลับไป บทที่1วันที่5มิถุนายน ต่อจากเมื่อวานนะ ไทม์ไลน์ไม่โดดแล้วนะ เช้าวันใหม่ ผมยังคงรู้สึกอ่อนเพลีย อยู่ นะฮะ แม้ว่าจะไม่มากนัก สายตาผมกองกวดมองไปรอบๆ สำรวจของต่างๆในยามเช้า และแล้วผมก็เห็น ฟ้ากำลังรื้อหนังสือของผม ผมเห็นเธอกำลังหยิบหนังสือ 2-3 เล่มออกมาดู ท่าทางจะแสดงความสนใจ หนังสือเหล่านี้ไม่มาก ผมเองก็เช่นกัน สงสัยว่าฟ้ากำลังดูหนังสืออะไรอยู่ นั่นมัน ไม่นะ สมบัติต้องห้ามของผมทั้งนั้นเลยนี่นะ ต้องรีบทำอะไรสักอย่างแล้ว นี่ทำอะไรอยู่น่ะ ผมตะโกนด้วยเสียงดัง อ้าว อรุณสวัสดิ์ค่ะ พี่ปาด มาลื้ออะไรอยู่ในห้องเนี่ย ฟ้า ก็แค่สำรวจรอบๆเท่านั้นแหละ พอดีเห็นว่ามีหนังสือข้อมูลน่าสนใจอยู่ตรงนี้ ฟ้าก็เลยหยิบมาดู ค่ะ นั่นแหละที่ฟ้าจะพูดล่ะ ถ้าอยากจะให้หาข้อมูล พี่ว่าฟ้าดูทีวีกดดีกว่านะ ผมพยายามเบี่ยงประเด็นให้เธอเลิกสนใจทางชั้นหนังสือ ทีวี อย่าบอกนะว่าฟ้าไม่รู้จักทีวีน่ะ ฟ้าพยักหน้า ผมแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฟ้าไม่รู้จักทีวี ที่อยู่ด้านหลังของเธอ ชั้นล่างก็มี เจ้ากล่องแปลกๆนั่นเหรอ ใช่เนี่ย ไม่ใช่กล่องแปลกๆทีวี ฟ้าเคยยืนมองมันอยู่นะแต่ไม่เห็นได้ข้อมูลอะไรเลย นี่จงใจจะกวนตีนหรือไงเนี่ยบลู ฟ้าไม่รู้จริงๆเหรอว่า ทำไมต้องมาว่ากันด้วยล่ะ เอาเถอะเอาเถอะยิ่งพูดยิ่งอารมณ์เสียไปไปไปลงข้างล่างก่อนเดี๋ยวพี่จะอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ผมขึ้นเสียงฟ้าไปก็ได้ เสียงของฟ้าเปิดประตูแล้ววิ่งลงบันไดไปเอาละทีนี้เหลือเพียงผมคนเดียวในห้องเสียแล้วสินะ ผมเดินตรงที่ชั้นหนังสือและเริ่มจัดใหม่อีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยกลับมาถึงเรื่องของฟ้าต่อตอนนี้ผมแม้ จะรู้ว่าเธอไม่ใช่น้องสาวแท้ของผม หรือจะพูดอีกในว่าที่จริงแล้วเธอ นะจริงๆแล้วเราไม่เคยมีน้องสาว แต่ยังไงก็ตามสมองผมคงคิดว่าผมก็ยังว่าเธอคือน้องสาวอยู่ดี ใช่ แล้วยังไงผมก็มีน้องสาวชื่อว่าฟ้า เอาละอาบน้ำแล้วลงไปข้างล่างเลยดีกว่า คุณป่าทางนี้ วันที่5อยู่นะฮะฟ้าเรียกผมครับ คุณป่าทานข้าวสิคะสิทานข้าวสิคะ ผมสังเกตเห็นว่าฟ้ากลับมาใช้เสื้อผ้าอยู่บ้านตามปกติอ่ะ รู้สึกว่าอ่านนานไปเจ็บตูด อ่ะนั่งนานเปลี่ยนท่านั่งแป๊บอ่านต่อครับอ่านต่อ ที่เบื้องหน้าผมคือโต๊ะอาหารนะข้าวไข่ดาวหนึ่งจาน <laughs> นี่กะจะไม่กินอะไรอีกแล้ว อาหารเช้าประจำวันแสนเรียบง่ายของลูกผู้ชาย ผมเริ่มต้นทานมันเหมือนวันปกติ อุ๊ยนี่มัน รสชาติแบบนี้ รสชาติของไข่ดาวไม่มีอะไรพิเศษไม่มีอะไรแปลกถึงแม้จะถูกทำด้วยฝีมือของคนอื่นก็ตาม ถ้าทานแบบนั้นเรียกว่าอร่อยสินะคะ มันก็เหมือนกับทุกวันนี่นาพอกินได้พอกินได้ ค่ะพอกินได้พอกินได้ นะแต่ว่ามันดีกว่านะคุณป่าทำกินเองใช่ไหมอ่ะ ถ้าจะว่าแบบนั้นก็คงได้มั้ง ชอบพูดอะไรไม่ตรงกับใจตัวเองเลย ดูเหมือนว่าเธอ รู้ว่าพี่คิดอะไรอยู่อย่างนั้นแหละ ก็ไม่เชิงหรอกค่ะ แต่ว่าถ้าวัดเอาจากประวัติย้อนหลังในความทรงจำของคุณปาดแล้วจะพบว่าที่พูดไม่ตรงกับ ที่คิดมีอัตราส่วนใน7 ใน 10 ครั้งเลย นี่ฟ้าใครใช้ให้แอบดูความทรงจำของพี่น่ะ นะมันเป็นหน้าที่นะคะฟ้าต้องตรวจความทรงจำของคุณปาดทุกๆวันนะเพื่อประมวลผลและป้องกันข้อผิดพลาด นอกจากจะมีเรื่องที่พูดไม่ตรงกับใจแล้ว ยังมีสถิติความสนใจในสรีระของผู้หญิงเช่นหน้าอก นะทั้งที่เพื่อนในมหาลัยหรือแม้แต่ฟ้า ที่ยังเป็นน้องสาวมากกว่าอีก10 ครั้ง ในช่วง3 วันก่อนหน้านี้เลย หรือจะเอาละโอเคพอแล้วพี่รู้แล้วว่าเธอรู้ แต่ว่าถ้าฟ้าพี่เรียกเธอเหมือนเดิม จะดีกว่า คุณป่าอยากให้เรียกฟ้าว่าพี่ชายอะไรทำนองนั้นเหรอคะ เรียกว่าพี่เฉยๆก็พอแม่คุณ รับทราบค่ะคุณป่า เอาละเยี่ยมเลย เดี๋ยวฟ้าเก็บจานไปล้างก่อนนะฮะโอเคแล้วเจอกัน ฟ้าเริ่มให้ที่นะแล้วได้ยินเสียงเธอทำเพลงแล้ววางจานลงอ่าง ไม่กี่นาทีต่อมาผมก็เห็นฟ้าเดินมาจากครัวจากที่ล้างเสร็จแล้วไปเก็บ เท่าที่สังเกตดูตอนนี้ เธอปรับตัวได้กลมกลืนกับชีวิตในประจำวันบ้านผม ความสามารถของนางฟ้านี่มหัศจรรอหันจริงๆ พี่คะ วันนี้มีเรียนตอนบ่ายใช่ไหม เสียงฟ้าตะโกนออกมาจากในครัว คาบแรกบ่ายโมง พี่คงจะออกจากบ้านตอนเที่ยงนี้แหละ ถ้าอย่างนั้นฟ้าพยายามกลับมาให้ทันก่อนเที่ยงละกัน จะออกไปไหนงั้นเหรอ ออกไปลาดตระเวนทำหน้าที่นางฟ้าซ่อมบำรุงค่ะ ได้เวลาแล้ว ฟ้าไปก่อนนะ ฮะ จะอยู่เฝ้าบ้านรอจนกว่าพี่จะกลับมา ฮะ ฟ้ารีบกลับ มา ฟ้ารีบเปิดประตูหลังออกไปทันทีที่พูดจบ เอาละข้าเวลาด้วยกันนั่งดูทีวีดีกว่า ผมค่อยเอนตัวลงอย่างช้าๆ และหันหน้าไปทางโทรทัศน์ ในมือมีรีโมท แล้วก็ค่อยหาช่องที่เลือกดู ไม่มีรายการอะไรน่าสนใจเลย ข่าวภาคเช้ามีแต่เรื่องซ้ำๆ ฆ่ากันตายอุบัติเหตุนะ ข่าวยอดนิยม ปิดทีวีแล้วนอนคิดอะไรดีกว่า ถ้าเป็นสมัยปัจจุบันนะผมนะ นี่มันเกมเมื่อประมาณ10-20 ปีที่แล้วแล้วครับผม ถ้าเป็นสมัยปัจจุบันนี่นอนไถมือถือเนี่ย มีหลายอย่างที่ผมสงสัยเกี่ยวกับนางฟ้า ว่าตามความเชื่อทางพรหม นางฟ้า เป็นโอปปติกะอย่างหนึ่ง แต่มันก็ไม่มากพอที่จะอธิบายว่านางฟ้าที่ผมได้เจอ อย่างแน่นอน มี 2-3 ข้อที่ผมรู้ แล้วเกี่ยวกับพวกเธอ ข้อแรกนางฟ้าสามารถเปลี่ยนความจำของคนได้ ข้อ2พวกเธอจำแลงเครื่องแต่งกายได้หลายแบบ ข้อ3ถ้ายึด จากฟ้าเป็นหลัก นางฟ้าดูยังไงก็ไม่ใช่คนที่ตาย ไปแล้วได้ขึ้นสวรรค์และเกิดใหม่เป็นนางฟ้าอย่างแน่นอน น่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตในรูปแบบหนึ่งมากกว่า นี่เป็นข้อสรุปของผมขั้นต้น